สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะชวนทุกคนมาปรุงดินในล้อยางกันค่ะ วันนี้ต่ายใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ มีของไม่เยอะเลยนะคะต่ายใช้เป็นขี้วัวนะคะขี้วัวใช้2ส่วนด้วยกันนะคะ แล้วก็เศษผักเศษเปลือกผลไม้ของเหลือๆจากในครัวค่ะ แล้วตัวนั้นเป็นแกลบนะคะที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ แกลบเก่าแล้วก็เศษใบไม้นะคะ หมดแล้วเท่านี้เองนะกาบมะพร้าวสับก็ไม่มีขี้เถ้าถ่านก็ไม่ได้ใช้นะคะ วันนี้มีเท่านี้เลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าตัวที่เสริมพิเศษขึ้นมาในการปรุงดินครั้งนี้นะคะ ก็คือแก้วนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ แก้วนี้เลยตัวพิเศษของเรานะคะขี้เถ้าถ่านนั่นเองค่ะ แก้วนี้เลยนะคะ ที่จะช่วยให้การปรุงดินของเรานะคะ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงดินกันเลยทุกอย่างแต่ทำเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมทุกกระบวนการเลยในล้อยางอันนี้นะคะ เป็นล้อยางที่ต่ายเนี่ยเคยปลูกผักสลัดนะคะ แล้วก็เพิ่งเก็บผักสลัดไป ทีนี้เราก็มาปรุงดินนะคะ เพื่อที่จะได้ปลูกผักอย่างอื่นนะคะต่ายจะเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยขี้วัวเทไปแล้วนะคะนี่ขี้วัวอีกอันนึง แกลบนะคะ แล้วก็พวกเศษผักเศษเปลือกผลไม้นะคะ เทไปเลยนะคะ เมื่อเททุกอย่าง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ขี้วัวต่ายยังไม่ได้หมักนะคะ ใช้เป็นขี้วัวที่ยังไม่ผ่านการหมักนะ เราก็มาหมักในนี้เลย ได้นะคะ ไม่เป็นไร กระจายกระจายกันไป พยายามงัดเอาดินเก่าๆนะคะ ขึ้นมา ไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะก็ทำแบบนี้แหละค่ะ ขี้วัวแต่ใช้เป็น2ส่วนเลยนะคะ อยากจะเพิ่มธาตุอาหารให้พืชเนาะ ก็ ปรุงดินให้เขาดีๆไปเลย ถามว่าจะใช้ขี้วัวแค่1ส่วนได้ไหมได้นะคะ และระหว่างที่เราปลูกพืชปลูกผักก็ค่อยเติมขี้วัวเอา อีกก็ได้ จากนั้นนะคะทุกคนต่ายก็จะโรยขี้เถ้าถ่านลงไปเลยนะคะ นี่โรยไปแบบนี้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประโยชน์ของขี้เถ้าถ่านคืออะไรนะคะ 1เลยก็คือช่วยฆ่าเชื้อราที่อยู่ในดินนะคะ 2เลยนะคะ ก็เขาเนี่ยจะมีพวกธาตุคาร์บอนต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ดินของเราได้ธาตุอาหารเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็การที่นำขี้เถ้าถ่านมาปรุงดินเนี่ยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าในต้นพืชได้นะคะ เวลาที่เรานำดินนี้ไปปลูกนะคะ หรือว่าเอาพืชมาปลูกในล้อยางอันนี้ก็จะช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าที่อาจจะเกิดขึ้นกับต้นพืชต้นผักของเราได้ค่ะ เสียงนกนะคะทุกคน เสียงนกค่ะ อุ้ย <laughs> กระจายไปหน่อย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะประมาณนี้ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการราดรสนะคะ ด้วยน้ำหมักที่เรามีค่ะ วันนี้แต่ก็จะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ขวดที่ตั้งรออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อ่ะมาค่ะ เตรียมน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ในบัวรดน้ำอันนี้นะคะ เปิดมาเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขย่าก่อนใช้ทุกครั้ง จะใส่ไปครึ่งขวดเลยนะคะใส่เยอะเลย เวลาปรุงดินต่ายใส่จุลินทรีย์ไปเยอะเลยนะคะให้ดินเขามีจุลินทรีย์ให้เราได้มั่นใจนะคะว่าดินของเรานะคะมีจุลินทรีย์ตัวดีที่คอยบำรุงดินอยู่นะ ปรุงดินในล้อยางเนี่ยง่ายนะคะแต่ชอบมากเพราะว่า เราไม่ต้องมาวัดความชื้นอะไรแล้วนะคะเราทิ้งไว้เลยนะ ราดน้ำแล้วก็ทิ้งไว้เลยค่ะ สะดวกมากๆนะคะน้ำหนึ่งบัวราดไปเลย จบนะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับการปรุงดินในล้อยางเห็นไหมคะว่าต่ายทำแบบง่ายๆเลยนะไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะเหมาะมากๆสำหรับใครที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองไว้กินเองนะคะคือเราไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะมากมายก็จะเห็นว่าวัสดุอุปกรณ์ต่ายใช้แค่ตัวนี้เองพลั่วนะคะช้อนปลูกนะคะแต่อาจจะเรียกผิดนะไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพลั่วเล็กหรือว่าช้อนปลูกนะคะก็คือใช้วัสดุอุปกรณ์เท่านี้นะคะแล้วก็มีของที่เตรียมนะคะของที่เตรียมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหาได้ง่ายๆนะคะอาจจะมีตัวน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะหลายๆคนยังทำไม่ได้ยังทำแล้วไม่แดงนะก็ใช้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น EM ก็ได้นะคะ เอาละค่ะตัวนี้เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 5-7 วันก่อนที่จะนำไปใช้นะคะก่อนที่จะนำพืชผักหรือต้นกล้าอื่นๆมาปลูกเนาะใครมีคำถามเกี่ยวกับการปรุงดินหมักดินก็ส่งคำถามมาใต้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ก็จะมาตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ